เอาเลยครับผมเปิดมาก็น็อกดาวน์ไปเลยครับเรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะ
Tak bunyi.
ตอนนี้ครับผมอยู่กับทางด้านอ่าบังดุลฮะกับอ่ามิสเตอร์พาครับ
Tak ada, tak bunyi ni. Ha, klik ni. Bunyi suara leking lah.
อืมเดายิงมั้งมึงเดายิง
Aku kecek eh.
นี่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 
Bunyi. Aku tak bunyi kena boleh buat lah, boleh.
มาผม Dah.
Bahang, tengok muka amak abang.
Pam duduk kecek bung.
Ni, ni. E P S eh. Wak kau kena sini. Claim dulu eh.
แคลนเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรเนี่ย ทีม เดอะวันครับ ต้องมาเจอกับทีม ทีมอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน
E P S.
ทีมซาซี่ครับซาซี่ซาซี่ครับทางด้านไนส์บูครับ อยู่ทางด้านไหนครับ ทางด้านบูมดื้อครับ อยู่เอ้าแล้วโดนส่วนกลับมาลูกนี้ครับ แล้วดีวันนะจะเข้าชาร์จตัวด้านหน้าได้หรือเปล่าแล้วเหมือนจะเบอร์สามแล้วจะเข้าไปซีเบอร์สี่โดนน็อกดาวน์ได้ไหมแล้วไอวอลไม่มีไอวอลไม่มีครับออกมาทางด้านในครับ เขาปาดได้หรือเปล่าฝั่งนู้นแปลงร่างลิงไปก่อนนะไปจะปั๊มยาเชื่อชีวิตตัวเองแล้วทางด้านเบอร์สามไนส์บูกำลังจะน็อกดาวน์แล้วส่วนไปเหมือนกันได้มาหนึ่งน็อกดาวน์ครับและซ้ำไปเลยครับตัวตึงตัวตึงครับ ตัวตึงก็น็อกดาวน์ไปเลยภูมิก็น็อกดาวน์เหมือนกันนะคอสโมก็สุดท้ายเรียบร้อยครับสองศูนย์ เฮ้ยสายไฮไลท์เจอสายแข็งมา
Nana. Apa?
สายแข็งชนะครับตอนนี้สองศูนย์
Nana.
นี่ นี่ งง
Apa ni? Oh, bawa apa? Apa?
Tengok lagi. ชาโดครับมาเลยครับ อ่าพี่ครับเนี่ย ปาดหัวไม่ปาดไม่ทันนะเพราะว่าใช้เป็นลูกซองเจ็ดนัดครับ ระเบิดเน้นๆนะเต็มกระบาลเลยครับ ทางด้านในครับมีการปะทะอยู่และภูมิกำลังจะปาระเบิดเซนระเบิด ไปหนึ่งสองสามง้างไปเลยครับตัวตึงทางด้าน อี พี เอส ครับตาดอยู่ทางด้านหน้าฝั่งคู่แข่งก็ตั้งไอวอลครับสเต็ปเจอสเต็ปจังหวะนี้อาร์เจนตินาเจอบังกลาเทศครับเป็นบังกลาเทศที่ยิงหัวไปครับ ภูมิเหลือคนสุดท้ายแล้วเปล่าไม่เออครับภูมิคนสุดท้ายแล้วก็ชุบอย่างนี้ชุบลงโลกอย่างนี้มีไอวอลแบบแทรกเข้ามานิดนึงนะและตัวโดดลงมา ทางด้านบูมดื้อครับเอาเหลือเดอะวันคนสุดท้ายจังหวะหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้และปาดหัวไปเอาเรียบร้อยสามศูนย์ อ้าว
No, no.
อยู่บนเลยกระปุก
No, no.
อยู่บนเลยกระปุก
Yeah. No, no.
อืม
What's so?
ทีมที่เข้ารอบ สิบสอง ทีมทั้งหมดมี สิบสอง ทีมนะฮะ มีทีมศาสตร์สีเอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูตารางเต็มดีกว่า มีทีม อี จี จี ครับมีทีมดานโฟศาสตร์สีเดอะวันแล้วก็ Rail of Ghost แล้วก็ร่วมรวมน้องโฟแคน Neverland อาร์ จี สอง หรือ Rail of Ghost อีกทีมหนึ่งแล้วก็เป็น อาร์ เอ็ม แล้วก็ เอฟ เอ็น และ ยู เอฟ โอ ครับ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ตึงนะ
我上手了。
ยู เอฟ โอ ตึงนะระเบิดเรียบร้อย บูมเดอร์อยู่ไหนเพื่อนน็อกดาวน์อยู่แล้วฝั่งนู้นส่วนหัวไปแล้วนี่ครับอือสเต็ปไอวอลโคตรทัน
Mana buat lah.
แล้วทางด้านในครับมีการกระปะทะอยู่
Kau ni lah.
แล้วปาดไปครับยาวะมาตรงไหนแล้วก็ไปปาดตัวด้านซ้ายมาตัวจุดตรงนั้นตัวก็น็อกดาวน์ไปเลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นจังหวะ
Tak jawab tu. Jawab mari ตรงไหน
จังหวะนี้เหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายเป็นทางด้านเดอะวันชุบขึ้นมาได้ครับแล้วตัวเองกำลังจะน็อกดาวน์ครับเล่นเหลือน้อยทั้งคู่ครับตั้งไอวอลตัวด้านหลังยังมีตัว support อยู่แล้วปาดทำไมตัวเองน็อกดาวน์เล่นเรียบร้อยตีแกแต่งมาได้สำหรับทีมเดอะวันฮะ ไม่ไม่ใช่เดอะวันดิศาสตร์สีครับ จบคู่แรกแล้วนะครับผม อี จี จี เอาชนะ เอาชนะทีม เอ่อดานโฟ ได้ด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองว่ะเฮ้ย เอาเรื่อง อี จี จี ครับเข้ารอบหกทีมไปแล้วนะฮะตอนนี้ ผมมึงเตรียมพร้อมเลยบัง อีกยี่สิบเอ้ยอีกสิบนาทีอีกสิบสาม นาที
Mana wahab ah? Mana wah? Mana wahab ah?
แต่ว่า
Apa?
เนื้อ
เดี๋ยวว่ากูว่ากูกูกูลาไปเปล่าเลย
Mana?
ไม่อ่ะ เอาว่าไง เนื้อ
อ๋องี้กว่า
Apa biar mai? Liha, kanda. Eh. Mai biar ya.
Nggak jadi dia nak sana.
Bên ngam mai nak minta hak wifi apa untuk part dia nak masuk. Nhiều vô á bên ngam. Yo rokok kan? Yo
Ya, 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 ya.
ตัวจุดตัวจุดเฮ้ยเอาตัวบนก่อนไหมมันยิง support ได้ง่ายนะเข้าไปปัดโอ้โหนี่ครับสองยาวกดย้ำๆเลยครับ แล้วกลายเป็นสี่หนึ่งครับอือหือ
Yo tak saya nanti.
จบคู่นี้เดี๋ยวผมไปซ้อมทีมก่อนนะ ลงคลิปลงคลิปเสร็จแล้วก็จะไปซ้อมทีมแล้ว
ดึงวะ
ผมก็แข่งนะโทษทีเอาเจียตึงสุดละมาดิเดี๋ยวมึงเจอกู มาดิ <laughs> ล้อเล่นแล้วผมไม่ได้ลงครับ เอ้ยว่ามึงเข้าไปเอาไอ้มาอยู่
เพื่อ
หมาผมภูมิเจอตัวด้านหน้านะครับฝั่งนี้เป็นลูกซองยาวครับกดซองยาวยับยับเลยแล้วยิงยังไม่โดนนะมีตั้งไอ้วัวไปก่อน แล้วเข้ามาอย่างนี้บอกเลยว่ารูดไม่ตายครับเหลือชาโดว์คนสุดท้ายชาโดว์ปาดไม่ถึงครับจบสกอร์ด้วย ห้าหนึ่งครับ
ส่งตัวตรงว่า
โคตรสุดไอ้สัส
อยู่หลัง
มา จังหวะนี้น็อกดาวน์ไปเลยครับ ทางด้านบูมดื้อครับภูมิน็อกดาวน์ไปก่อนเลยโค
เนาะ
โดโมอ่าตัวนี้ตัวผู้หญิงครับ อันนี้ผู้หญิงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์และเป็นสายไฮไลท์ด้วยครับตัวด้านหน้าปาดซ้ายมาป้ายเป้งเป้งไม่โดนนะบอกเลยว่าเอ้าจังหวะนี้จังหวะนี้โล่งๆแล้วห้าสองครับโอ้โหโดยไม่เสียใครสักตัวเลยครับปีบ้าเอ้ย
เดี๋ยวมาสอนกัน Dah tina kat dia. Apa kok itu? Hong bang tengkung sok klung lu baik ni. Oh, boleh ni tak boleh.
ทำได้ว่า
Oh.
Dia tahu dah, dia tak make.
Ada mek. Ya ya. Ya deh. Apa itu ah?
แนวจีต่อแนวจีดีฮะ
Mà chị hả?
Tak lah ya.
มาครับ
Eh.
โดนปาดไปก่อนเลยครับสำหรับโคโมโคโดโมครับ
Tai tai ku teh, tai ku teh. Aku pecang.
เอาแล้วเหมือนจะโดนชาร์จครับเบอร์สองบูมดื้อครับไปชาร์จครับ ชาร์จยังไม่โดนนะฝั่งตัวผู้หญิงนี่ก็จุกจุกเก่งจัดอะ ระวังหลังห่างกับสำหรับบูมดื้อครับเอ้ายิงลมไปก่อนนะตัวไม่มีชาโดโดนเดอะวันเกมฮะ ดีวันดีวันไม่ใช่เดอะวัน
Mahal. Lagi.
เฮ้ย ลูกซองนี้เฉยเลย หกสองครับอือหือโคตรตึงครับเดอะวัน
Never see all.
เดอะวันโคตรตึงครับ ตึงจัดตึงจัด
Just say.
ถ้าเดอะวันชนะเนี่ยเดอะวันจะเป็นทีมที่สองที่เข้ารอบหกทีมนะฮะตอนนี้
Level.
อี จี จี เข้าไปรอแล้วครับ ฝั่งนี้น่าจะเก็บน่าจะปิดเกมได้นะดูจากการเล่นและเหมือนจะไป สี่คนเลยแหละ น่าจะออกขวาสองหรือกลางหมดเลยอะไรเงี้ยรอดูครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนฮัลโหล มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ไปที่รามคำแหงครับน็อกดาวน์ไปเลยครับเพราะว่าติดรถด่วนนะตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่ยอมไปช่วยเพื่อนนะเพราะว่ามาไกลแล้ว ถอยก็ไม่ได้ครับต้องบุกอย่างเดียวแล้วเบอร์สี่อยู่คนเดียวทางด้านชาโดครับน็อกดาวน์ไปเลยแล้วเบอร์สามโคโดโมะเล่นเป็น sniper ครับเลือกที่จะเสี่ยงเล่น snipe เพราะว่าเกมนี้คือ match point ของคู่แข่งเขาเลือกที่จะเล่น sniper ไม่รู้ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่าและปาดหนึ่งปาดสองปาดสามยังไม่โดนยังไม่โดนโดนแค่หนึ่งสมัยเอโซไม่ใช่จ้า เอาสมาร์เก เอมาดิโอเซลักเกมาโซมามเข้าให้แล้วมาครับโคโดโมะปาด เอ ดับเบิลยู ยังไม่โดนและโอ้โหเอาเรื่องจะจัดนะตัวผู้หญิงคนนี้แล้วจบเกมทันทีครับเจ็ดต่อสองแล้วเป็นทางด้านทีมเดอะวันที่เข้ารอบหกทีมสุดท้ายได้ตาม อี จี จี ไปครับ